เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ SkyKingCasTer กันคนเดียวนั่นเองนะครับนะใช่คนเดิมคนเดียวคนเดียวด้วย ครับนั่นแหละนะครับนะ <laughs> นี่แหละคนนี้นะครับนะ โอเคนะครับนะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกมRoblox นั่นเองนะครับนะอยู่ใน map ที่ชื่อว่า shinobi life 2 นั่นเองนะครับนะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัย Life หรือ Life วะ Life หรือ Life อะนะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะผมลืมศัพท์แล้ว นะครับนะโอเคนะครับนะซึ่ง Shinobi Life ได้มีการอัปเดตใหม่ครับครั้งถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่กันนั่นเองนะกันเลยนะครับโอ้ยติดพันนะครับ ได้มีการอัปเดตที่ครั้งยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับนะนั่นก็คือ Ten Tail นั่นเองนะครับนะหรือว่า10หางนะครับนะพอจะย่อของ10หางนะครับนะพอจะย่อของ10หางนะครับนั่นก็คือว่าเกิดมาพร้อมกับคางุยะนั่นเองนะครับนะซึ่ง10หางนั้นเป็นต้นกำเนิดของพลังทั้งหมดนะครับนะหรือเรารู้จักจักระนะเองนะครับในรูปแบบของจักระนั่นเองนะครับนะ ซึ่ง10หางนี้มันเกิดมาพร้อมกับคางุยะตอนที่คางุยะกลับมาที่โลกนะครับนะแล้วก็ซึ่งเกิดมาได้ไงคือผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเกิดมาจากตระกูลของอุซุซุกิกันนั่นเองนะครับนะตั้งแต่ผมมาดูข้อมูลมานะครับนะแต่ว่า มันก็นานแล้วนะครับนะว่ามันเกิดมานานในลักษณะยังไงนะครับนะ ซึ่งส่วนวิธีการอัญเชิญ10หางมาในอนิเมะนะครับนะก็คือต้องเอาพลังสถิตร่างหรือสัตว์หางนะครับทั้ง9มารวมกันให้เทวรูปมานอกรีบนะครับนะในการดูดซับจักระเพื่ออัญเชิญกันเองนะครับนะ ส่วนวิธีการอัญเชิญของเทวรูปมานอกรีบครับในอนิเมะนั่นก็คือต้องมีเนตรสังสาระนะครับนะค่อยอัญเชิญมาได้นะครับนะโอเคนะครับผมนะส่วนการอัญเชิญของเทวรูปมานอกรีบนะครับนะก็คือเคยถูกอัญเชิญมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับในสงครามโลกนินจาครั้งที่3กันนั่นเองนะครับนะโดยนางาโตะกันนั่นเองนะครับนะส่วนครั้งที่2ก็คือเป็นของ อุจิวะโอบิโตะกันนั่นเองนะครับนะส่วนตอนใส่หน้ากากนะครับนะถ้าพูดแบบไม่คล่องอะไรเลยก็ขอข่าวไปก็ด้วยนะครับนะคือลนมากเลยนะครับนะนะครับนะ โอเคนะครับนะข้อมูลก็มีประมาณเท่านี้กันนั่นเองนะครับนะครับส่วนวิธีการที่เราจะได้10หางนะคือเราต้องไป war นะครับหรือลงแบบไปตี10หางเองนะครับนะซึ่ง10หางนั้นจะเกิดทุกๆ20 week นั่นเองนะครับนะหรือ20 turn นะครับนะคือเกิดประมาณ20 ครั้งแล้วก็เกิด1ครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่งถามว่ายากไหมผมก็ว่ายากนะครับนะ แต่คัมภีร์นี้คือผมไปดูข้อมูลมาแบบคร่าวๆเราไปถามคนที่เคยได้แล้วไม่เคยได้คือคนที่ได้แล้วนะครับนะคือ วันนี้ก็คือว่าเป็นวันที่17นะครับมันอัปเดตนะครับในช่วงประมาณวันเสาร์นะครับนะโอเคนะครับนะคือผมก็ไปถามเขามาแล้วนะครับว่าคัมภีร์นี้ drop กี่อันคือออกไปเสียงกันนะครับนะก็คือว่าเขาบอกว่า drop แค่อันเดียวนั่นเองนะครับนะ คือว่ามัน drop แค่อันเดียวแล้วมาแย่งกันนะครับนะคือเข้าไปมา5-6 คนเขาไปแย่งเอาคัมภีร์อันเดียวนะครับนะ ซึ่ง การที่เราจะ war นั่นก็คือเราเข้าไปได้ยังไงใช่ไหมครับคือกดไปที่ M ครับตัว M แล้วก็กด Village นะครับ Village แล้วก็มาที่อันสุดท้ายเลยครับเนี่ยเป็นหุบเขาที่สิ้นสุดนะครับนะของที่มีอุจิฮะมาดาระเองนะกดเข้าไป teleport ไปเลยครับนะ โอเคนะครับผมก็เข้ามาที่เซิร์ฟข้างในแล้วนะครับนะส่วน ภารกิจของเรานะครับที่เราจะได้10หางคือเราต้องปกป้องบ้านนี้ไว้ไปจนถึงแบบ week ที่20นะครับนะหรือที่20กันเลยนะครับนะ ซึ่งถามว่ามันยากไหมก็ถามว่าก็ยากพอสมควรนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนหรือมีตี้แบบว่าเนี่ยมาลงได้อย่างเงี้ยก็คือก็จะง่ายขึ้นไประดับหนึ่งเลยกันเลยนะครับนะ ซึ่งถามว่า ในของผมนะในหัวผมนะคือเราควรจะมีตี้เป็นของตัวเองนะครับหรือแบบหรือตีกับเพื่อนก็ได้นะครับนะมาลงนี้มาช่วยกันนะครับนะ คือถามว่าไอ้เซตสึขาวมันก็ตียากไหมมันก็ถามว่าไม่ตียากนะครับเราแค่แบบ มันยังไงล่ะมันแบบจำนวนมันเยอะกันนั่นเองนะครับนะคือแบบเยอะมากเลยนะครับนะ คือ week แต่ละ week ก็คือนานมากกันเลยนะครับนะ <laughs> คือหลายตัวนะครับนะเนี่ยอย่างเช่นราวก้านะดูนะจะมีกี่ตัวนะ นี่ครับราวก้าก็45ตัวกันเลยนะครับนะเห็นเปล่าเนี่ยข้างบนนะครับนะคือเราตีไปจนถึงประมาณ20 week นะครับนะหรือประมาณ20รอบอ่ะนะครับนะจนกว่าจะถึงตอนนั้นก็คือ10หางก็จะเกิดนะครับซึ่งเกิดนี่จะทำการให้เราตี10หางนะครับส่วน ผมก็ ส่วนที่เราไปถึง20แล้วใช่ไหมคือมันจะประมาณขึ้นแบบ10หางใช่ไหมเราขึ้นไปตีนะครับค่าบอสนะครับนะซึ่ง10หางนี้ก็จะมี rate drop เหมือนกันนะครับนะมีโอกาส rate drop คือ1/50นั่นเองนะครับนะ คือ10หางนั้นก็คือมี rate drop ครับแล้วก็คือ1/50ไหมนะครับไม่ใช่ว่าเราตีปุ๊บเอ้ยเราได้10หางเลยก็ไม่ได้นะก็คือมันเหมือนจะง่ายเกินไปนะซึ่ง rate drop ก็ผมบอกเลยว่าเยอะพอสมควรกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งส่วนมันเกิดยังไงก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูครับก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย